อีกหนึ่งคู่ก็น่ารักเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าคุณพ่อคนนี้เนี่ยต้องบอกกันเลยนะคะว่าเป็นคุณพ่อนักธุรกิจ แล้วก็ตั้งใจทำมาหากินสุดๆเลยนะคะกับคุณพ่อป๋อนั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่แล้ว
เรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากๆจริงๆนะคะเพราะว่านอกจากงานละครแล้วนะคะเวลาว่างค่ะคุณป๋อณัฐวุฒินะคะก็สวมบทบาทค่ะเป็นคุณพ่อดูแลลูกชายสุดหล่ออย่างน้องภูให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคมในวันข้างหน้านะคะรวมทั้งตอนนี้ค่ะคุณพ่อป๋อเนี่ยยังทำธุรกิจหลายอย่างเพื่อหาเงินเนี่ยเข้ามาดูแลครอบครัวนะคะอย่างต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็มีธุรกิจที่หลักๆอยู่ก็เป็นกล้วยป๋อ นะครับกับร้านกาแฟ กล่องชา24ที่จังหวัดเพชรบุรีซึ่ง ก็ได้รับ feedback ดีมากเลยครับเขาส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวชะอำหัวหินอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาเวลาเขาจะไปเที่ยวเนี่ยเขาก็จะไปแวะเช็คอินที่ร้านอาหารพี่ก็คือร้านกล่องชา24ซึ่งอนาคตเดี๋ยวเราก็จะไปเปิดที่กรุงเทพเดี๋ยวจริงๆผมจะมีร้านอาหารอิตาเลียนเปิดอีกหนึ่งร้านนะครับซึ่งชื่อ White Story ครับซึ่งทำกับเพื่อนซึ่งเป็นเชฟที่เขาเก่งมากเกี่ยวกับเรื่องขนมปังต่างๆเขาซึ่งจะไปเปิดที่ห้างเอ็มโคเทียซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับเอ็มโพเรียมมี product น้องใหม่อีก2ตัวต่อจากกล้วยป๋อก็จะมีหมูกระป๋อ หมูกระป๋อ คือเป็นหมูฝอยไร้มันซึ่งทานแล้วผมว่าเด็กๆชอบทานกับข้าวต้มหรือคนผู้ใหญ่อาจจะชอบเพราะว่ามันไม่เหนียวเลยมันจะกรอบๆหมูกระป๋อก็อร่อยมากแล้วก็จะมีอีกอย่างครับก็คือกล้วยทองคำเพิ่งขาย feedback ดีครับ
ลงทุนเยอะไหมครับ
ไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะเลยเพราะว่าอันนี้มันเป็น เราเน้นแบบเราค่อยๆทำอะครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะมากเราค่อยๆสั่งเป็นงวดๆสั่งเสร็จแล้วก็ทำแล้วเราก็ออกขายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างร้านอาหารอิตาเลียนนะครับคิดมานานยังครับ
คิดมาพอสมควรตอนแรกเราเป็นแฟนคลับร้านนี้เราก็ไปทานกันบ่อยกับคุณเอ๋มากจน สนิทกับเขาจนว่าขอเป็นหุ้นกับเขาอะเอาง่ายๆดีกว่าแล้วก็เลยชวนกันมาทำร้านอาหารอิตาเลียนแต่เราบอกว่าเรามาเปิดในเมืองกันบ้างดีกว่า
ไหนเอาไหนดี
ส่วนงานละครเรื่องทางผ่านกรรมเทพกำลังอยู่ในช่วงถ่ายทำอยู่นะคะแต่ยังไงยังไงก็ยังไม่ลืมดูแลเรื่องราวของธุรกิจงานเยอะแบบนี้นะคะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่ป๋อ
ค่ะก็ถือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบจริงๆค่ะ
ถูกต้องขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองแล้วกันนะคะ